สวัสดีครับ ผมนายกรกวียินดีเวชนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 เลขที่ 16 ชื่อเล่นชื่อพีครับ มีหน้าที่เป็นพิธีกรแนะนำวิธีการเล่นบาสเกตบอลครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจรายุทธอุดมลาภ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 เลขที่ 17 ชื่อเล่นชื่อแพนครับ ก็ผมทำหน้าที่ในการตัดต่อและการอัดเสียงต่างๆครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกูทำเสื้อแบบ
ผมชื่อนาย nithingamwong ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8ครับเลขที่ 21 ชื่อเล่นชื่อเอ็นครับ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นนักแสดงครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐศักดิ์สุพลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8เลขที่ 30 ครับ ชื่อเล่นชื่อผีน้อยครับทำหน้าที่ในการควบคุมการผลิต
ช่วงแรกนะครับจะเป็นการเลี้ยงบาสนะครับ ซึ่งในการเลี้ยงบาสเนี่ยเทคนิคการเล่นบาสเกตบอลถือว่าเป็นหลักสำคัญเลย เพราะว่าในการที่จะส่งลูกให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยอาจจะต้องมีการเลี้ยงเข้าไป หรือบางทีอาจจะเลี้ยงการทำแต้มนะครับ ซึ่งการเลี้ยงบาสเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าบางทีเราเลี้ยงบาสอยู่อาจจะมีผู้เล่นเข้ามาปิดเราทำให้การเลี้ยงบาสเนี่ยดูเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม นี่คือการเลี้ยงบอลครับผม การเลี้ยงบอลที่แบบธรรมดาในการที่นักบาสทุกคนก็ต้องฝึกนะครับ เป็นการเลี้ยงบอลที่แบบว่า ต้องฝึกกันทุกคน เพราะว่าจะเป็นการที่ให้มือกับบอลเนี่ยประสานเข้าด้วยกัน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียวครับ ซึ่งในการเลี้ยงบอลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าบางทีอาจจะมีศัตรูเข้ามาปิดบ้างทำให้นักบาสต้องฝึกการควบคุมบอล control บอลให้ดีเพื่อให้บอลอยู่กับตัวครับผม ต่อไปครับจะเป็นการเลี้ยงบาสแบบวิธีการล็อกหลบผู้เล่นนะครับ ซึ่งเป็นการทักษะเลี้ยงบาสขั้นสูง ซึ่งเวลาในการเล่นจริงๆแล้วจะมีผู้เล่นเข้ามาแย่งลูกจากเรานะครับ อันนี้คือการทักษะล็อกหลบในการเลี้ยงเพื่อในการวิ่งเข้าไปทำแต้มหรือส่งให้เพื่อนครับผม ครับอันนี้เป็นวิธีการส่งบอลนะครับ จะเป็นการส่งระดับอกนะครับ เป็นการส่งระดับอก ซึ่งเป็นพื้นฐานเหมือนกันในการที่จะให้ผู้เล่นส่งบาสให้กับผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งการส่งบอลระดับอกนี้เป็นแบบพื้นฐานที่เอาไว้ส่งพุ่งขนานพื้นนะครับ เพราะว่าทักษะบาสเนี่ยจะเล่นกันเร็วมาก บางทีอาจส่งกันอยู่เนี่ยอาจถูกตัดได้ จะเป็นการส่งที่รวดเร็วและทันใจครับ แล้วก็วิธีส่งอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการต่อไปครับคือวิธีการส่งเด้งพื้นครับ ซึ่งการส่งเด้งพื้นนี่จะเป็นทักษะในการหลอกผู้เล่นได้เหมือนกัน หรือเป็นการ เจอผู้เล่นตัวที่สูงกว่า แล้วเราจะส่งให้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยอาจจะเป็นการส่งชิงพื้น เพื่อให้ผู้เล่นของเราเนี่ยรับได้และขึ้นไปทำแต้มได้เหมือนกันครับผม
รับเชิญมาไม่ทำอะไรไม่ควบคุมไม่รับเชิญมันหาเยอะกว่าอีกเนี่ย
ครับนี่คือเป็นการชูตครับ เป็นการชูตของผู้หญิงเราครับ เพราะผู้หญิงจะชูตมีแรงน้อยกว่าผู้ชาย แต่การเอาลูกบาสไว้ที่ระดับอกนะครับ แล้วดันลูกบาสออกจากอกไปพร้อมมือทั้งสองข้างครับ ต่อไปครับจะเป็นการทักษะชูดบาสแบบผู้ชายครับในการชูดมือเดียวครับ เริ่มแรกนะครับจะเป็นการเอามือไว้เหนือศีรษะนะครับ ในการเล็งเป้าและพร้อมเขาจะปล่อยลูกบาสชูดออกไปด้วยมือเดียว ต่อไปนะครับจะเป็นการทักษะการ lay up บอลนะครับ เป็นการวิ่งเข้าไปทำแต้ม อันนี้เป็นการ lay up แบบพื้นฐานนะครับครับต่อไปจะเป็นการ lay up ขั้นสูงนะครับ เป็นการมีเล่นท่าบ้างเพื่อเลาะหลบคู่ต่อสู้ในการขึ้นไปทำแต้มครับ ต่อไปครับจะเป็นการชูตทักษะ ป้ายห่วงนะครับ จะเป็นการชูตที่หวังแต้มได้มากที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นการชูตของเซนเตอร์ครับ เมื่อเพื่อนส่งบาสให้กับวงในพวกเซนเตอร์จะขึ้นไปชูตใต้แป้นเป็นแบบนี้ครับผม ทักษะการ rebound ครับ rebound จะเป็นการที่เพื่อนของเราจะไปกระโดดรับลูกที่เพื่อนเราชูตไม่ลงครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ เพื่อนเราชูตไม่ลงครับ เพื่อนเราจะโดดไป rebound เพื่อรับลูกและขึ้นทำแต้มต่ออีกครั้งหนึ่ง เอาละครับวิเทคนิคการเล่นบาสเกตบอลเบื้องต้นได้จบลงแล้ว ต่อไปจะเป็นการแข่งขันสตรีทบาสซึ่งเป็นทีมแข่งขันด้วยกัน 3 คนนะครับ กับทีมบ้านเนนยุวไลและก็ทีมแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งฝีมือจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอทุกท่านเข้าสู่รายการ Sport Gang ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านเนนยุวไลเซนต์หลุยส์แมรี่ครับ ซึ่งสถานที่นี้สวยงามมากครับ และมีสนามบาสของตัวเอง ซึ่งวันนี้ ทีมเนนของเรานะครับ จะมีแขกรับเชิญมาปะทะฝีมือด้วยนะครับ เริ่มจากแขกรับเชิญคนแรกนะครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ แขกรับเชิญคนแรกนะครับ นายพงธรปีเปจาก นักเรียนชั้นห้อง4/9นะครับ สายศิลป์ภาษาครับผม และแขกรับเชิญคนต่อไปครับ คนนี้ฝีมือยอดเยี่ยมไม่มีที่ติครับ ซึ่งเป็นตัวเด่นประจำของโรงเรียนเราเลย ตามผมมาเลยครับ ขอทราบชื่อด้วยครับ
2-3 ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์นะครับ เขาอยู่ในนักเรียนห้อง4/9นะครับ ฝีมือยอดเยี่ยมไม่มีที่ติเลยนะครับ และนี่ครับดูโฉมหน้าของทีมของเราครับ
เย้ แพ้แน่
แต่ละคนนี่วองกันเต็มที่ครับวองกันเต็มที่ครับ
2 ต่อ 4 คนจะสู้ยังไงครับเนี่ย
ครับผมชมหน้าของทีมบ้านเนนยุไรเซนหลุยแมรี่ครับสามขุนศึกแห่งยุไรเซนหลุยแมรี่คนแรกครับพี่เอ็นครับและคนที่สองตรงกลางครับเบอร์11คือพี่แพนครับ และสุดท้ายครับ พี่ผีน้อยครับเบอร์10ครับผม นี่ครับคือทีมแขกรับเชิญของเรานะครับ คือน้องแบงค์ครับและน้องบอสนะครับ แต่ขาดไปคนหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ
ไอ้อ้วนครับ
ผมเองครับ ผมพูดมาตั้งนานแล้วครับ ผมอยากจะเล่นบาสสักทีผมได้เล่นแล้วครับตอนนี้ครับ Action.
เขาได้นะ